สวัสดีค่ะ หน่วยเคมีบำบัดโรงพยาบาลชุมแพจังหวัดขอนแก่น ดิฉัน นางดาราพรนิตยโรธ พยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง วันนี้มาให้คำแนะนำในการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยมะเร็ง ก่อนได้รับยาเคมีบำบัดกันนะคะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับยาเคมีบำบัดกันก่อนนะคะ ยาเคมีบำบัดหรือที่เรียกว่าเคโม เป็นยาที่ออกฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่มีการแบ่งตัวเร็ว โดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง แต่ก็มีผลต่อเซลล์ปกติของร่างกายที่มีการแบ่งตัวรวดเร็วด้วยเช่นกัน เช่น เส้นผม เซลล์เยื่อบุผิว และเซลล์เม็ดเลือด ทำให้เกิดอาการข้างเคียงต่างๆ ได้แก่ ผมร่วง ท้องเสีย และเม็ดเลือดต่ำกว่าปกติ ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย เป็นต้น ใครที่ต้องมารับยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งชนิดต่างๆ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ เป็นต้น และอยู่ในแผนการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยที่ต้องได้รับยาเคมีบำบัดแบบลดขนาดก้อนเนื้อมะเร็งก่อนการผ่าตัด การปฏิบัติตัวก่อนรับยาเคมีบำบัด หนึ่ง แจ้งเจ้าหน้าที่หากมีอาการต่อไปนี้ เช่น มีไข้ ไอ เจ็บคอ หรือมีแผลในปาก ท้องเสีย อาเจียน อาการแพ้จากการให้ยาเคมีบำบัดครั้งก่อน การใช้ยาสมุนไพร อาหารเสริม หรือยาชนิดอื่น สอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่ายก่อนมาโรงพยาบาล นำยาโรคประจำตัวมาด้วยทุกครั้ง การปฏิบัติตัวเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย และญาติผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัด ยาเคมีบำบัดจะมีระดับยาที่สูงในเลือด และสามารถขับออกทางร่างกาย ทั้งปัสสาวะ อุจจาระ และอาเจียน และจะเกิดการระคายเคือง หากสัมผัสร่างกายได้ และยาส่วนใหญ่จะถูกขับออกหมดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ดังนั้น ผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัด ภายหลังได้รับยา สี่สิบแปด ชั่วโมง ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่ทุกครั้ง หลังจากใช้ห้องน้ำและเช็ดด้วยกระดาษให้แห้ง สอง กดชักโครกสองครั้ง ปิดฝาชักโครกทุกครั้งที่กดเพื่อไม่ให้กระเด็น สาม เสื้อผ้าและผ้าปูที่นอนของผู้ป่วย ไม่ควรซักร่วมกับเสื้อผ้าของผู้อื่น และหากยังไม่สามารถซักได้ทันที ควรเก็บใส่ถุงพลาสติก และปิดให้มิดชิด หากใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบใช้แล้วทิ้ง หรือแผ่นอนามัย ควรรวมใส่ถุงพลาสติกให้มิดชิด สี่ คุมกำเนิดโดยใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ นอกจากนั้นยังสามารถตรวจพบยาได้ในสารคัดหลั่งในช่องคลอด และอวัยวะเพศชาย การปฏิบัติตัวขณะรับยาเคมีบำบัดที่โรงพยาบาล ขณะรับยาเคมีบำบัด ระวังไม่ให้สายน้ำเกลือเลื่อนหลุด และตำแหน่งที่แทงเข็มเปียกชื้น ระวังไม่ให้สายน้ำเกลือหัก พับ งอ หรือตึงจนเกินไป หากมีอาการปวด แสบ ร้อน แดง เจ็บ หรือบวมบริเวณที่แทงเข็ม ต้องรีบแจ้งพยาบาลทันที ระหว่างทำกิจวัตรประจำวัน เช่น เข้าห้องน้ำ ทานอาหาร ดื่มน้ำ ระวังไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเข้าสายน้ำเกลือ เพราะอาจทำให้เกิดการอุดตันได้ การปฏิบัติตัวหลังได้รับยาเคมีบำบัด หนึ่ง การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และมีสารอาหารครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ อาหารที่ควรรับประทานควรเป็นอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ไม่รับประทานอาหารที่ไม่สุก เช่น ปลาดิบ หอยนางรม หรืออาหารสุกๆดิบๆ อาหารหมักดอง เช่น ปลาร้า ก้อย ส้มตำ แหนม และยำต่างๆ เป็นต้น หลีกเลี่ยงการรับประทานผลไม้สดชั่วคราว หรือต้องล้างให้สะอาดและปอกเปลือกผลไม้ก่อนรับประทานทุกครั้ง เพื่อป้องกันสารเคมีตกค้าง ผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดต่ำ หากได้รับเชื้อโรคจากสารอาหารที่ไม่สะอาด จะทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้ สอง หลีกเลี่ยงแหล่งชุมชนแออัด ถ้าหากมีความจำเป็นควรใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกป้องกันทุกครั้ง สาม ไม่ควรซื้อยามารับประทานเอง เนื่องจากยาบางชนิดมีการรบกวนการทำงานของเกล็ดเลือดและการทำงานของไต สี่ หลังได้รับยาเคมีบำบัด หากมีไข้สูงมากกว่า สามสิบแปด องศาหรือหนาวสั่น ควรมารับการรักษาที่โรงพยาบาลภายใน สาม ชั่วโมง ห้า หากมีอาการผิดปกติ เช่น มีอาการไอ เจ็บคอ ปวดท้องถ่ายเหลว เจ็ด ครั้งต่อวัน หรือมีแผลในช่องปากที่ส่งผลต่อการรับประทานอาหาร ควรรีบมาโรงพยาบาล หก หากมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือท้องเสียรุนแรง จนมีภาวะขาดน้ำ เช่น หน้ามืด เป็นลม หรือผู้ป่วยมีระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงไป ซึมลง ให้รีบมาโรงพยาบาลทันที พร้อมนำสมุดประจำตัวการรับยาเคมีบำบัดมาด้วยทุกครั้ง หลังได้รับยาเคมีบำบัด อาการข้างเคียงที่พบบ่อย หนึ่ง การติดเชื้อ สอง อาการอ่อนเพลีย สาม อาการเจ็บปากหรือแผลในปาก สี่ ท้องเสีย ห้า ผมร่วง หก อาการบวมที่มือและเท้า เจ็ด คลื่นไส้อาเจียน แปด ปวดตามข้อและกล้ามเนื้อ เก้า ชาปลายมือปลายเท้า สิบ ความสามารถในการมีเพศสัมพันธ์ลดลง สิบเอ็ด อารมณ์แปรปรวน สิบสอง ภาวะไม่อยากอาหาร การรับรสชาติอาหารเปลี่ยนแปลง และน้ำหนักลด สิบสาม ผลต่อความคิดและความจำ การตรวจติดตามภายหลังจากการได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดอย่างครบถ้วน มีส่วนสำคัญในการเฝ้าติดตามการดำเนินโรคของผู้ป่วย ดังนั้นผู้ป่วยจึงควรปรึกษาแพทย์ ถึงตารางนัดตรวจติดตามอาการที่ควรมาพบแพทย์โดยละเอียด เพื่อประสิทธิภาพในการรักษามะเร็ง และคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปกันนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำปรึกษา ติดต่อได้ทางช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยค่ะ